เรามาจุ๊บนะกันนะ
มีหอยมันจะตัวเป็นกันสิ
ผู้ใหญ่บ้านรัสเซียสวัสดีครับ
หมูอ้วนสวัสดีจ้า
เมื่อนี้ได้แกงอ่อมบักหอยได้พี่น้องคอยได้แกงอ่อมบักหอยแกงแบบลาวๆอ่อมแบบลาวๆบ้านเฮาใส่ผักอีเลิศใส่ผักอีตูแล้วก็ใส่ผักชีลาวใส่ข้าวเบียร์ข้นๆพี่น้องเหนียวๆเลย หมูอ้วนแกงใส่กะทินะครับแกงแบบภาคกลางเอาสองหอยมาจุบแข่งกันมื้อนี้หมูอ้วนนะ
กะทิ มันได้ข้าวสวย
ข้าวเหนียวพวกเราพี่น้องเต็มกระติบเลยห่อนก้อนห่วยๆอยู่แต่แกงหน่อไม้จากคลิปที่แล้วแหละพี่น้องเอ้ย
มาจ้า
กินบ่เบิดจักเทีย
คนแรกเลย
แกงหลายพด อ่อมหอยจุบแจงพี่น้องที่ไปหามากมัน ตัวใหญ่มากเนี่ย เรามาจุ๊บนะกันนะ
มีหอยมันจะตัวเป็นกันสิ
ก็บอก
หอยมันตัวอ้วนตัดตุ่มน้อยไปปะ
ออกเลย แบบ
อืม
มีถ้วยใส่เปลือกหอยอยู่นะ ว่างอยู่ห่าง คนละข้างกันเนี่ย
อันนี้หอยแคลาด หอยลาด
หอย ใช่อ่ะ
มันจะขมขม
ของจุ๊บแจงอร่อยป่ะ แกงแท้หอยนะ
เพราะตอนนี้จะขมนิดนึงแต่ถ้าหอยจุ๊บแจงจะอร่อย
แกงอร่อย
หอยมีหอยค้อน
แกงน้ำมันกระแซ่บ <laughs> แกงหมู่บ้าน เธอแกงหน่อไม้กินไหม อร่อยที่เก่า
อืม ปรับ จุกว่า
ฝาหน้ามันเหรอ
อืม มันเหมือนหอยขมเหมือนนะ มีฝาเหมือนกัน
แต่มันหายากกว่าหอยขมเยอะเลย
หอยขมอันนี้ก็หายากกันนะ
หอยขมอยู่ในน้ำใช่ไหม
แต่ส่วนมาก หอยขมตอนนี้ก็เขาจะเลี้ยงกัน
หอยขมอยู่ในน้ำหอยจุ๊บแจงจะอยู่ ต้นไม้เวลาฝนตก
อยู่ต้นไม้
หายาก หาจนล่าใช่ไหมแต่ก็สนุกดีเจอตัวใหญ่ๆ
กิโลละ250นะจ๊ะ
บางที่160
160ก็ดีสิ สองบอก250
ตอนนี้ไซส์ใหญ่เนาะ
ไซส์เล็กก็200จ้ะ
จริงเหรอ
อืม
แถวจังหวัดไหนไม่รู้ที่ FC คอมเมนต์
แถวตลาดก็มี
แล้วแต่พื้นที่ละบางจังหวัดนะ ราคาไม่เหมือนกัน
แต่จังหวัดจันทร์ตอนนี้200วันนี้ตูดเจาะตุนหน่อย ไถเจาะไว้
เธอเจาะมัน
มาหูเรื่อง
ได้แล้ว
เป็นเมนูที่เปลืองข้าวนะเนี่ย
<laughs> มีเปลืองแรงด้วยนะ เปลือกหอยเนี่ย
ไม่ฝามันเจ๊
มันก้นมัน หอย ถอน จุบออกมา
ออกสิ ฉันจุบออกดูเลย
จุบออก ใช้ข้าวเบียร์จนว่า
ใครเป็นมือหมูอ้วนปะ กินแกงเผ็ดๆแล้วมันชอบ
เธอเผ็ด เธอเผ็ดไง
จามไหม
ซึ่งแกงแล้วไหม ออกครับ บนดีมากเลย
เปลือก
ฝามันเถอะ คืนแล้วฉันอะฝามัน
เดี๋ยว
ผักฉันยุบไปไหนหมด สีเหล้า ใส่ข้าวเบื่อพี่น้องมันก็เลยบ่มีน้ำข้าวดูดน้ำหมด บ่ออก <laughs> หอยตัวใหญ่มาก ก็เลยจูบยาก
มา บอกแล้วเป็นเมนูเปลืองข้าว
เอ๊ะตัวนี้ฉันดูดบ่ออก
เหนื่อยเลย
แซ่บ แกงหน่อไม้ก็แซ่บ เลือกตัวที่มัน ก้นค่อยทอดหน่อย มันจะอยากจูบแล้วครับมุกหอยป่ะ กินหอยต้องใช้เวลา เอาละพี่น้อง พอก่อนเนาะหมูอ้วน กินให้หมูเจ้าเบิ่งวานหามาแล้วก็เฮ็ดกินพี่น้องบ่ต้องไปซื้ออัน กับข้าว ซื้อแค่กะทิใช่ไหม ซื้อแค่กะทิ
พริกแกงตำเองได้อยู่
พริกแกงตำเอง อันนี้คอยกะ ซื้อแค่ใบแมงลัก อย่างเดียว
พริกแกงหมูอ้วนตำเองนะจ๊ะ
แล้วกับอัน กับ ผักชีลาว เมื่อวานล่าน FC ก่อนเดี๋ยวคนสิรำคาญเฮา <laughs> หมูเจ้ารำคาญหมูข่อยบอมื้อนี้แกงหอยเด้อ อาจจะไม่เป็นอาหารที่เลิศหรูแต่ว่าเลิศหรูสำหรับเราแล้วก็คนที่อยู่ต่างแดนอาจจะอยากกินนะอ้วนนะ ต่างประเทศเพิ่นอยากกินน้ำคักๆจะว่าเอามื้อนี้ก่อนขอบคุณหลายๆครับ ที่ติดตามรับชมคลิปของผู้ใหญ่บ้านรัสเซีย กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องเด้อไส้กรอกอีสานยังสั่งได้เหมือนเดิมนะครับไส้กรอกหมูล้วนไส้กรอกวุ้นเส้นแล้วก็หม่ำเนื้อ แหนมหมูแหนมเนื้อนะครับ อะไรอีก พอแล้ว
หมูแดดเดียวถ้ามีแดดก็ทำได้จ้า
แม่นครับเอา มื้อนี้ไปแล้วครับพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า